สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์แล้วก็ทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แห่งนี้นะครับ พบกันทุกคืนวันศุกร์เว้นศุกร์นะครับ แล้วก็ประมาณเวลาเที่ยงคืน15นาที ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แห่งนี้นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้น เดินทางไปทุกตรอกซอกมุมในโลกฮะ แล้วก็รับใช้ท่านผู้ชม มาถึงคืนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาครบรอบ10ปีพอดีนะครับ แล้วผมก็เดินทางไปมามากมายเนี่ยประมาณสัก 8-90 ประเทศนะครับแล้วก็บางประเทศครับก็ไปเยือนมามากมายหลายครั้ง อย่างเช่นบังคลาเทศนะครับ แล้วก็คืนนี้ก็เช่นกันครับ ผมจะกลับมารับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ สาธารณรัฐบังกลาเทศเป็นประเทศเล็กๆตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินของภูมิภาคเอเชียใต้ ทิศเหนือทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกตอนบนเนี่ยติดกับสาธารณรัฐอินเดีย แล้วก็มีแนวชายแดนนี่ยาวกับอินเดียนี่นะครับมากมายเป็นพันกิโลเมตรนะครับถ้าเป็นตัวเลขเป๊ะๆนะก็ 4,000 กับ 53 กิโลเมตรส่วนทิศตะวันออกตอนล่างติดกับพม่าครับ แล้วก็มีแนวชายแดนกับพม่าเนี่ยยาว193 กิโลเมตร ส่วนที่ใต้ครับติดกับอ่าวเบงกอลแล้วก็เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศนั้นชื่อว่ากรุงธากา แล้วก็ที่นี่แหละครับเป็นที่ตั้งของรัฐสภา มหาวิทยาลัย แล้วอยากจะเรียนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทราบข้อมูล ว่าที่นี่ก็เป็นสวรรค์ย่อมๆของนักช็อปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ช็อปงานอะไรที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงแบบเวลาเราไปในยุโรปหรือว่า ไปช็อปพวกเครื่องสำอางอะไรที่เราไปในเกาหลีใต้นะครับ ผมอยากจะเรียนนะเป็นงานฝีมือพื้นบ้านดีพวกภาพวาดเนี่ยซื้อได้งานไม้อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็ซื้อได้ แล้วถ้าท่านชำเลืองสายตาดีๆนะครับ ท่านจะเจอไข่มุกสีชมพูประเภทสร้อยคอเครื่องประดับอะไรนี่นะครับบานเบอะเยอะแยะ สว่างเงางามหาที่เปรียบไม่ได้แล้วครับถ้าเป็นของจากประเทศบังกลาเทศ นอกจากจะกรุงธากาแล้วนะครับก็ยังมีเมืองจิตตะกองฮะ จิตตะกองนี่ต้องถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2แล้วก็เป็นเมืองท่านานาชาติครับ มีความผสมผสานระหว่างท่าเรือที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน เรือสินค้า แล้วก็มีแม่น้ำหลากสายฮะ และอยากจะเรียนว่าที่นี่ มีความเงียบสงบของเมืองชายเขา แล้วก็ที่เมืองจิตตะกองนี่นะครับก็ยังสามารถจะพูดได้ว่าเป็นเมืองของพุทธศาสนิกชน ที่นี่ครับมีชาวพุทธจำนวนมากที่สุดในบังกลาเทศทั้งที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศของศาสนาอิสลาม แต่ก็มีเสรีพอสมควรในการนับถือศาสนาดูตัวอย่างอย่างเช่นที่เมืองจิตตะกองนี้ก็ได้นะครับ และถ้าท่านอยากทราบเรื่องภาษา ผมก็อยากจะเรียนว่าในบังกลาเทศเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาบังกลาครับ บังกลาเทศทั้งหมดนี่นะครับมีพื้นที่ 143,999 ตารางกิโลเมตรครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยนี่ก็มีพื้นที่ประมาณสัก1 ใน 3ของบ้านเราเท่านั้นแหละครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยพื้นที่ก็ประมาณ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะแต่อย่าพูดในเรื่องของประชากรนะครับท่านผู้ชมฮะโอ้โห บังกลาเทศนี่ประชากรมากมายบานเบอะเยอะแยะขนาดว่าต้องกี่คอกันเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ ประเทศเล็กๆพื้นที่ก็1 ใน 3ของประเทศไทยแต่ว่าขณะนี้เนี่ยผู้คนซัดไป165 ล้านคนแล้วครับ อยากจะเรียนวันนี้มากติดลำดับ7ของโลกนะ แล้วก็พื้นที่น้อยแต่ประชากรมากดังนั้นเนี่ยความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่เนี่ยหนาแน่นเป็นอันดับที่11ของโลกทีเดียวนะครับแล้วก็ผู้คนชนส่วนใหญ่ที่นี่ 98% ครับเป็นพวกเบงกาลีแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับก็เป็นพวกชนกลุ่มน้อยเผ่าอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ บังคลาเทศเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาชนนับถือศาสนาอิสลามมากเป็นอันดับ3ของโลก รองจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน แต่ถ้ามองกลับไปในอดีตครับย้อนหลังกลับไปเมื่อครั้งก่อนนู้นเลยนะครับประมาณ พันกว่าปีที่แล้วนี่นะครับ ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่เจริญ รุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ตามมาด้วยศาสนาพุทธ ต่อมาครับพ่อค้าชาวอาหรับเนี่ยก็นำศาสนาอิสลามเข้ามาเผยแผ่ จนชาวบังคลาเทศส่วนใหญ่ในปัจจุบันทุกวันนี้นั้นนับถือศาสนาอิสลามครับ บังคลาเทศเนี่ยต้องถือว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ย มากเป็นประเทศหนึ่งของโลกนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันทุกวันนี้นะครับเศรษฐกิจของบังกลาเทศนั้นกำลังพุ่งกระฉูดส่งตัวจัมโบ้ เจริญเติบโตเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศนะแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาความยากยากจน ปัญหาการว่างงานนี่นะครับยังมีอยู่บานเบอเยอะแยะไปหมดเลย การสาธารณสุขอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็มีปัญหาครับ การคมนาคมภายในประเทศอันนี้ต้องถือว่าล้าหลังมากนะ แล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน แต่ที่กวนใจผมมากที่สุดก็คือเรื่องของรถที่ติดวินาศสันตโลโมโหลาน นอกจากรถที่ละลานตาไปทั่วตามท้องถนนแล้วนี่นะครับบนทางเท้าท่านผู้ชม ก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะ ที่เดินสัญจรไปมา หาบเร่ขายของอะไรเนี่ยก็มากครับผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับยึดอาชีพขอทานนะคอยขอเงินอย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับภาพอะไรอย่างนี้นะครับไปกี่ทีกี่ทีก็เห็นจนชินตาครับ ผมเคยรับใช้พาท่านผู้ชมเดินทางไปสำรวจประเทศบังกลาเทศเนี่ยโดยรถยนต์มาแล้วเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ตอนนั้นครับไปตามถนนทากาจิตกอง ก็กินระยะทางยาวมากมายหลายร้อยกิโลเมตร แล้วก็ยังได้เข้าไปดูท่าเรือจิตตะกอง ซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่นะครับมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจการค้าของประเทศบังกลาเทศเนี่ยมาก ท่าเรือนี้ก็อยู่ลึกเข้าไปในแม่น้ำคานาฟูรีตรงปากอ่าวเบงกอลแล้วก็สินค้าที่ถูกขนไปยังท่าเรือจิตตะกองจะถูกส่งต่อไปยังผู้คนในบังกลาเทศอีก150ล้านชีวิตแล้วจากนั้นก็จึงจะกระจัดพระพายไปยังราชอาณาจักรปูตาน ราชอาณาจักรเนปาลไปรัฐอัสสัมของอินเดียไปรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียเฉพาะประชาชนคนอินเดียตรงแถบรัฐต่างๆที่มีพรมแดนประชิดติดกับบังกลาเทศเนี่ยก็ซัดเข้าไป450ล้านคนนะถ้าขึ้นไปเหนือหน่อยนะครับก็จะไปเจอตอนใต้ของจีนนะตรงนั้นก็เป็นมณฑลยูนนานแล้วก็เขตการปกครองตนเองทิเบตนะถ้ามองไปทางตะวันออกนี่ก็เป็นภาคตะวันตกของพม่ารวมๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับประชาชนคนที่รอสินค้าจากท่าเรือจิตตะกองเนี่ยไม่น่าจะน้อยไปกว่า600ล้านคนนะ แต่ปัญหาการกระจายสินค้าที่สำคัญของบังกลาเทศก็คือการคมนาคมครับ ถนนหนทางไม่สะดวกสบายเท่าที่ควร ปัญหาการจราจรก็ติดมโหฬารบานเบอร์เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้การขนส่งสินค้าไปยังเมืองแล้วก็ไปตามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นไปด้วยความลำบากแล้วก็ล่าช้าครับแต่ว่าสถานการณ์เหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนไปเพราะบังคลาเทศกำลังจะสร้างทางด่วนยกระดับในกรุงธากาเป็นระยะทาง 26 กิโลเมตรตรงนี้แหละครับจะเป็นเส้นทางสายหลักของธุรกิจ แล้วก็เป็นเส้นทางเชื่อมการคมนาคมจากท่าเรือเมืองจิตตะกองสู่เมืองธากาแล้วก็ไปยังเมืองอื่นๆของประเทศ และผมอยากจะเรียนนะครับด้วยความภาคภูมิใจครับ ว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่สุด ในหน้าประวัติศาสตร์ของรัฐบาลบังกลาเทศ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าชื่นชมโสมนัสครับท่านทั้งหลายครับแล้วก็ประเทศไทยนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศบังกลาเทศด้วยเพราะบริษัทที่ชนะประมูลได้โครงการสร้างทางด่วนนั้นเป็นบริษัทจากประเทศไทยของเราเองครับ ท่านผู้ชมครับความสำเร็จในการเซ็นสัญญามูลค่ากว่า 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ ระหว่างประเทศไทยกับบังกลาเทศในครั้งนี้นะครับ อยากจะเรียนว่าเป็นการประสานงานร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลโดยการนำของคุณอลงกรณ์พลบุตรซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับภาคเอกชนของประเทศไทยก็เป็นบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนี่แหละครับในการพยายามที่จะขยายกระจายส่งออกของไทยนะไปต่างประเทศในมิติใหม่คำว่ามิติใหม่นั้นก็ไม่ใช่เป็นการส่งสินค้าเกษตรหรือสินค้าอื่นๆนะแต่เป็นการส่งภาคบริการการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคบริการอย่างหนึ่งครับ
วันที่ 19 มกราคม 2554 1 เดือนหลังจากที่ผมได้เดินทางพร้อมคณะ มาเยือนประเทศบังกลาเทศ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2553 ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของบังกลาเทศ พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ได้ มีการประชุมร่วมกับผม ในเรื่องของความร่วมมือโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างทางด่วนยกระดับ กรุงธากา 25.5 กิโลเมตร มูลค่า 1.2 พันล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าถ้ารวมมูลค่าทางด้านของ การเงินเข้าไปด้วยก็จะคิดเป็นมูลค่ารวมถึง 1.5 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทย 4.5 หมื่นล้านบาท เหตุการณ์ขณะนั้นก็คือว่าการประมูลดังกล่าวถือเป็นโครงการ ที่ใหญ่ที่สุดในบังกลาเทศ มีหลายประเทศที่เข้าแข่งขันโดยเฉพาะรอบสุดท้าย บริษัทของไทยเอง อยู่ระหว่างการพิจารณาตัดสิน ในการแข่งกับบริษัทของบังกลาเทศที่จอยเวนเจอร์กับต่างประเทศ ผมได้หยิบยกประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่านโยบายของรัฐบาล ต้องการที่จะส่งออกธุรกิจไทยต้องการที่จะขยาย การลงทุนของประเทศไทยไปสู่ สากล
บริษัทของคนไทยนามบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆอิตันไทยนะ ไปคว้าประมูลงานการก่อสร้างโครงการทางด่วนยกระดับนี้มาได้ด้วยมูลค่า 38,000 ล้านบาทต้องก่อสร้างระยะเวลาการก่อสร้างนานถึง 42 เดือน แล้วก็มีการลงนามไปแล้วครับเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2554 แล้วก็บริษัทอิตันไทยของเราเป็นผู้ได้รับสัมปทานในการประมูลงานครั้งนี้ แล้วก็รูปแบบของแบบสัมปทานนะครับก็เป็นการดำเนินงานแบบ PPP คำว่า PPP นั่นก็คือ Public Private Partnership ครับ เป็นการดำเนินการในรูปแบบการออกแบบการจัดหาเงินลงทุนการก่อสร้าง การจัดเก็บค่าผ่านทาง แล้วก็การบำรุงรักษาทางพิเศษยกระดับเนี่ยนะแล้วก็ระยะเวลาสัมปทานที่ทางบริษัทอิตันไทยของไทย ได้รับเนี่ยนะครับก็คือ 25 ปี แต่ 25 ปีนั่นก็ต้องรวมระยะเวลาการก่อสร้างด้วยนะครับ เมื่อเช้าภูมิใจไหมฮะได้งานในบังกลาเทศเป็นงานใหญ่สุดของประเทศบังกลาเทศ
ครับแน่นอนนะฮะภูมิใจครับ คืองานนี้นะฮะมันเริ่มมาเนี่ยถึงวันนี้ก็8 ถึง 9 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมคือตั้งแต่เมื่อปี 202 นะฮะ ก็ ทางรัฐบาลไทยก็ทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็ แจ้งผมว่าเนี่ยทางนี้เขามีความประสงค์จะทำทาง ยกระดับเพื่อแก้ปัญหาจราจร
ครับ
ในเมืองดักกา คือเรา work จริงจังนะฮะเราก็จ้าง consultant จากประเทศไทยทั้งเรื่อง traffic เรื่องอะไรมาทำให้เขาจริงจังนะฮะ
ครับ
แล้วพอเขาก็บอกต้องมีการประมูลนะเราก็ประมูล ผลออกประมูลมาแล้วก็ชนะอย่างขาวสะอาด
เรานี่จะเริ่มทำได้เมื่อไหร่ครับท่าน
ครับก็ตามแผนของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็จะต้องเริ่มทำ engineering design
ครับ
เพื่อออกแบบมาเพื่อก่อสร้างจริงๆนะฮะที่แรกมาเราทำเฉพาะ
ครับ
conceptual preliminary design ไอ้อันนี้ก็ต้องใช้ 6 เดือน รัฐบาลเขาก็ต้องเวนคืนที่ให้เรา เป็นเรื่องการ
ครับ
เอกสารเรื่องการ approve แล้วกะว่าอีก 6 เดือนเราก็จะเริ่มก่อสร้างได้
ในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอลงกรณ์แบบพลบุตรนะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมเดินทาง ไปเป็นสักขีพยานในการลงนามเซ็นสัญญาจริงๆเนี่ยไปก่อนหน้านี้ครับ ตอนที่ไปรับประทานข้าวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ตอนเย็นครับก็ไปรับประทานข้าวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เมื่อ 19 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2553 นะ ก็มีการพูดจาเรื่องนี้แหละครับ เพราะเราเองก็ลุ้นเหมือนกันนะเราอยากจะให้บริษัทไทยเนี่ยได้แล้วก็มีบริษัทมากมายหลายสัญชาติครับแม้แต่จีนเนี่ยก็เข้ามาแข่ง แล้วก็ในตอนนั้นนะครับก็ยังไม่มีแววว่าบริษัทไหนจะได้การเดินทางของคุณอลงกรณ์พลบุตรแล้วก็ของพวกผมด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในการช่วยกระตุ้นให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของบังกลาเทศ รวมทั้งรัฐบาลบังกลาเทศนั้น ได้เลือกบริษัทไทยของเราครับให้เป็นบริษัทที่ชนะประมูลโครงการการก่อสร้างทางด่วนยกระดับในครั้งนี้ครับ การเดินทางไปดูบริษัทของไทยชนะประมูลงานในต่างประเทศเนี่ยอยากจะเรียนความรู้สึกกับท่านผู้ชมนะว่าปลาบปลื้มใจมากเลยนะครับไม่ได้หมายความว่าเฉพาะบริษัทอีตันไทยเท่านั้นแต่หมายความถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั่นหมายความถึงเงินที่จะเข้าประเทศเป็นหมื่นๆล้านบาท แล้วงานที่จะเกิดขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกเป็นพันๆตำแหน่งนะครับ และนอกจากนี้นะก็ดีใจกับประเทศบังกลาเทศ เพราะว่าพอโครงการนี้เสร็จ ไอ้ปัญหาการจราจรการขนส่งสินค้าไปยังเมืองต่างๆของบังกลาเทศนี่ก็จงจะบรรเทาเบาลงไป หมายความว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้น แล้วที่สำคัญครับ โครงการนี้นะได้สร้างความเชื่อถือให้กับรัฐบาลบังกลาเทศ แล้วก็ให้กับเศรษฐกิจของบังกลาเทศนะ ทำให้รู้สึกว่าโอในสายตาของชาวโลกนั้นบังกลาเทศนั้นเป็นประเทศที่เจริญพอสมควรมีเงินลงทุนถ้าเป็นอย่างนี้ความเชื่อถือมาอย่างนี้นะครับการค้าขายระหว่างประเทศนี่ก็จะตามมาครับแล้วถ้ายิ่งต่อไปในอนาคตนะครับ มีการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่เมืองจิตตะกอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการใหญ่มากนะของรัฐบาลบังคลาเทศในที่นี้แหละถ้าโครงการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่จิตตะกองนี้สำเร็จนะครับผมอยากจะเรียนว่าถ้าภาษาผมนะก็บอกว่าเป็นประเทศพุ่งกระชูสูงสุดจัมโบ้เพราะว่าจิตตะกองเนี่ยจะเป็นเมืองท่าที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียใต้ ดังนั้นนะครับอยากจะเรียนรับใช้ท่านผู้ชมว่าบังคลาเทศเป็นอีกดินแดนหนึ่งที่น่าจับตามากสำหรับบรรดานักลงทุนไทยที่สนใจซึ่งช่องทางต่างๆในการประกอบธุรกิจในประเทศบังกลาเทศเนี่ยไอ้อย่างที่น่าสนใจ อย่างที่จะได้กำไรพอสมควรเนี่ยผมว่ายังมีมากมายบานเบิดเยอะแยะนะครับ ผมและก็ทีมงานนั้นต้องขออนุญาตนำเรื่องต่างๆอย่างนี้เนี่ยมารับใช้กับท่านผู้ชมต่อไปในโอกาสหน้า สำหรับค่ำคืนนี้ครับผมอยากจะกล่าวคำว่า นิทาราตรีสวัสดิ์ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับลาไปแล้วครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ